ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรครับนำชาวพิจิตรคิกออฟทำความสะอาด ปรับภูมิทัศน์โดยรอบบริเวณสถานีรถไฟพิจิตรสถานีรถไฟที่ขึ้นชื่อว่าสวยที่สุดติดอันดับหนึ่งในสิบของประเทศไทย หวังปรับเป็นถนนคนเดิน เป็นสถานที่อีกแห่งหนึ่งนะครับต้อนรับท่องเที่ยวและแขกผู้มาเยือนจังหวัดพิจิตรครับ ที่สถานีรถไฟพิจิตรอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรพร้อมนายปิยะวงศ์ลือชารองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนชาวพิจิตรร่วมลงแขกทำความสะอาดปรับภูมิทัศน์โดยรอบบริเวณสถานีรถไฟพิจิตรโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดพิจิตรได้นำรถกระเช้ามาตัดกิ่งต้นจามจุรี ชาวเทศบาลเมืองพิจิตรนำไม้กวาดจอบเสียมเก็บกวาดเศษขยะเศษหญ้าพร้อมนำรถแบ็คโฮมาตักกอหญ้าวัชพืชปรับบริเวณที่เป็นป่ารกร้างเรือนจำพิจิตร ตัดต้นไม้เป็นบางแห่งด้วยนะครับ ชาวพิจิตรทุกคนรวมทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรและรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรได้ร่วมกันทำความสะอาดกวาดขยะเก็บเศษแก้วเศษหิน โดยในครั้งนี้ถือว่าเป็น Big Cleaning Day สถานีรถไฟครั้งยิ่งใหญ่พร้อมทั้งได้เดินเยี่ยมชมพูดคุยทำความเข้าใจกับพ่อค้าแม่ค้าที่ตั้งร้านขายของหลังสถานีรถไฟให้ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดด้วย ปัจจุบันครับชุมชนหลังสถานีรถไฟพิจิตรมีความแออัดและมีปริมาณขยะที่ค่อนข้างมากผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรได้ชูแนวคิดในการฟื้นฟูชุมชนดังกล่าวด้วยการจัดกิจกรรมตลาดนัดชุมชนและถนนคนเดินในทุกเย็นวันเสาร์เพื่อเป็นการพัฒนาให้ชุมชนได้มีความสะอาดและเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้น อีกทั้งเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดและเปิดแหล่งท่องเที่ยวใหม่โดยสถานีรถไฟพิจิตรเป็นสถานีรถไฟที่ก่อสร้างในสมัยรัชกาลที่ห้า และเป็นหนึ่งในสิบสถานีรถไฟที่สวยที่สุดในประเทศ สมควรอย่างยิ่งที่ชาวพิจิตรจะต้องร่วมกันในการรักษาให้คงความคลาสสิกเจริญหูเจริญตาสมราคาที่เป็นสถานีรถไฟที่สวยติดอันดับต้นๆของประเทศด้วยครับ
คุณไว้ในโอกาสนี้ฮะวันนี้ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ นะฮะของ
โอ้เลื่อยมันจะ
เดี๋ยวก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวก็ไม่มี ต้องเอามือ